สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะหลังจากที่หลายๆคนก็มีการรอคอยว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีการปรับเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุสักทีเนื่องจากว่าที่ได้รับอยู่เดิม 600 ถึง 1,000 บาทมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพเนื่องจากว่าช่วงนี้ข้าวของก็แพงมากๆนะคะและสำหรับในคลิปนี้ก็เลยมีข่าวดีจากทางคณะกรรมาธิการซึ่งได้มีการส่งรายงานของคณะกมธ.ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากสส.ทุกพรรคการเมืองเพื่อเตรียมปรับเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็น 1,200 บาทถ้วนหน้าแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการทยอยปรับเพิ่มให้เป็น 2,000 หรือว่า 3,000 บาทถ้วนหน้านั่นเองซึ่งสำหรับข่าวดีนี้นะคะก็นำมาจากแฟนเพจ Facebook คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีการโพสต์ข้อความว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรอย่างรวดเร็วในฐานะประธานคณะกมธ.การสวัสดิการสังคมและคณะได้ร่วมกันแถลงข่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรอย่างรวดเร็วพ.ศ. 2566 ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วซึ่งคณะกรรมาธิการได้เห็นความสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับผู้สูงอายุเนื่องจากปัจจุบันผู้สูงอายุส่วนใหญ่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในลักษณะขั้นบันไดเป็นรายเดือนซึ่งไม่เพียงพอต่อการยังชีพและต่ำกว่าเส้นความยากจนซึ่งคณะกมธ.ได้พิจารณาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิบำนาญพื้นฐานโดยคำนึงถึงความเสมอภาคและความเท่าเทียมเพื่อเป็นเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำการจัดสวัสดิการด้านบำนาญเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรได้รับคณะกรรมาธิการมีการเสนอแหล่งที่มาของรายได้เพื่อนำมาเป็นรายได้สมทบกับงบประมาณประจำปีเพื่อจ่ายบำนาญพื้นฐานประชาชนได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนนะคะเช่นเงินนำส่งจากการออกสลากรางวัลค้างจ่ายพร้อมดอกผลภาษีมรดกเงินบำรุงกองทุนจากการเก็บภาษีในกลุ่มธุรกิจพลังงานรวมทั้งคณะกมธ.ยังได้เสนอให้มีการแก้ไขพรบผู้สูงอายุพ.ศ. 2546 ในมาตรา 11 วงเล็บ 11 เปลี่ยนการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นการจ่ายบำนาญพื้นฐานประชาชนซึ่งถ้าหากสามารถแก้ไขพรบฉบับนี้ได้การยกระดับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก 600 บาทเป็น 1,200 บาทจะไม่ใช่เรื่องยากและสามารถดำเนินการเพื่อรองรับระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนได้ทันทีทั้งนี้คณะกรรมาธิการก็ได้มีการนำส่งรายงานของคณะกมธ.
ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในวาระของเรื่องกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วทั้งนี้ในร่างนี้จะมีพรบผู้สูงอายุแนบท้ายไปด้วยการร่วมมือครั้งนี้เป็นการลงนามร่วมกันกับทุกพรรคการเมืองผ่านกลไกกรรมาธิการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักดังนั้นคณะกรรมาธิการหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับการร่วมมือกับครม.ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากหลักร้อยเป็นหลักพันให้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีที่ต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะซึ่งคณะกรรมาธิการได้มีการพูดคุยแล้วก็ตั้งอนุกรรมาธิการเพื่อที่จะพิจารณาระบบบำนาญพื้นฐานซึ่งเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะได้มีการพูดถึงไปว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตามตัวเลขที่ภาคประชาชนส่งมาก็คือ 3,000 บาทต่อเดือนแล้วเราไม่ไปแตะงบประมาณเพิ่มเติมเลยเราจะจ่ายได้เท่าไหร่ซึ่งวันนี้นะคะนางสาววรรณวิภาประธานอนุกรรมาธิการก็มีการพิจารณาเสร็จแล้วแล้วก็สรุปข้อสุดท้ายแนวโน้มที่เป็นไปได้ที่จะไม่กระทบต่องบประมาณนั่นก็คือจะต้องมีการปรับเพิ่มให้ได้เกิน600บาทซึ่งแน่นอนว่าในปีแรกจะมีการปรับขึ้นจาก600เป็น 1,200 บาทแต่จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ล้านบาทจึงคิดว่าถ้าเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉินหรือซ้ำซ้อนกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆเราก็สามารถมีเงินเข้ารัฐถึง 40,000 ล้านบาทนั่นหมายความว่าปีแรกเราก็จะปรับเพิ่มจาก600เป็น 1,200 บาทได้แน่นอนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงค่อยมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถทำได้ตามนี้หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่ทางท่านสส500 กว่าคนนะคะในสภาก็มีการร่วมเข้าชื่อกันเพื่อที่จะพยายามที่จะเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดิมที่เราได้รับกันแบบขั้นบันได600ถึง 1,000 บาทเป็น 1,200 บาทถ้วนหน้านั่นเองค่ะและถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ